ความลับของคำตอบคือคำถามต่อไป ฉันเห็นท้องฟ้าที่มันกว้างใหญ่ ไกลออกไปฉันยังอยากรู้ มีแค่เมฆหมอกหรือไม่ใช่คำตอบต้องออกไปนอกกรอบ
เรากลับมาที่บริษัทกระจกไทยอาซาฮีอีกครั้งหนึ่งนะคะ หลังจากไปตามหาวัตถุดิบในการทำกระจก ซึ่งก็ได้แก่ทรายแล้วก็เศษกระจกเรียบร้อยแล้วค่ะ
ครับการกลับมาครั้งนี้คงจะมาดูกันนะครับว่าจากทรายแล้วก็เศษกระจกรวมทั้งวัตถุดิบอื่นๆนะครับมาประกอบรวมกันกลายเป็นกระจกใสๆให้เราใช้กันได้อย่างไรบ้างนะครับ
ค่ะ ค่ะ นอกจากเศษกระจกทรายแล้วนะคะ วัตถุดิบในการผลิตกระจกก็ยังมีหินฟันม้า โดโลไมต์โซดาแอชจากนั้นนะคะก็นำวัตถุดิบเหล่านี้มาผสมกันค่ะ ก่อนที่จะส่งขึ้นไปบนสายพาน เพื่อส่งต่อไปยังเตาหลอมค่ะ นี่ค่ะที่มาไหลรวมกันตรงนี้เนี่ยมันคืออะไรคะ
ที่เห็นเนี่ยนะครับคือ วัตถุดิบที่ผสมแล้ว แล้วก็เศษกระจกมารวมกันตรงนี้นะครับ
ค่ะ
แล้วมันก็จะถูกลำเลียงไปยังถัง เก็บหน้าเตาหลอม เพื่อรอที่จะป้อนเข้าเตาหลอมต่อไป
อ๋อจากนี้ไปมันก็จะไปที่ถังแล้วพอเข้าตะหลอมก็จะกลายเป็นกระจกแล้วไหมคะ
ก็กลายเป็นน้ำแก้ว
อ๋อ
มันจะเป็นของเหลวก่อน
ค่ะ
แล้วพอเย็นตัวมันก็จะกลายเป็นกระจก
ค่ะก็ใกล้แล้วเนาะ
ใช่แล้วครับ
ค่ะใกล้จะเห็นกระจกแล้วนะคะ
จุดนี้เป็นเราเรียกว่าห้องควบคุมเตาหลอมนะครับ วัตถุดิบเดินทางมาถึงหน้าเตาหลอมนะครับ
ค่ะ
แล้วก็พร้อมที่จะถูกป้อนเข้าไปในเตาเพื่อหลอม
อืม
แล้วเกิดปฏิกิริยาเคมีใดๆต่อกันนะครับเป็นของเหลวใส
ครับ
ถ้ามองเข้ามาในเตาหลอมจะเห็นได้เลยนะครับว่าความร้อน 1,600 องศาเซลเซียสนั้นกำลังแปรสภาพให้เม็ดทรายกลายเป็นน้ำแก้วครับ ฟองอากาศที่เห็นเดือดปุดๆที่โผล่ขึ้นมานั่นก็คือน้ำแก้วที่จะส่งต่อไปยังการทำกระจกครับ เพราะฉะนั้นเจ้าหน้าที่จะต้องคอยควบคุมอุณหภูมิทุกๆ 20 นาที เพื่อให้ความร้อนนั้นไม่ต่ำไปกว่านี้ พอเราได้น้ำแก้วแล้วนะครับ น้ำแก้วนั้นก็จะค่อยๆไหลลงสู่อ่างดีบุกเหลว และน้ำแก้วนั้นก็จะถูกลดอุณหภูมิลง จนทำให้ของเหลวนั้นกลับกลายมาเป็นของแข็งอีกครั้งหนึ่ง และหลังจากจุดนี้เราก็จะได้แผ่นกระจกที่ยาวต่อเนื่องกัน ชนิดที่เรียกว่าถ้าไม่ตัดก็ยาวต่อไปเรื่อยๆ ไม่สิ้นสุดทีเดียวเลยครับ เพราะฉะนั้นขั้นตอนต่อไปจึงเข้าสู่ขั้นตอนของการตัดกระจก เพื่อให้ได้กระจกตามขนาดที่เราต้องการครับ
นี่คืออะไรคะ
อันนี้คือใบมีดตัดกระจกครับ
ใบมีดตัดกระจก
ครับ
อันนี้เป็นตัวหนีบ
ใช่อันนี้ก็เป็น holder ของมันนะครับ
ใบมีด
แล้วก็คีบใบมีดเล็กๆ
อ๋อ
เป็นล้อเล็กๆ เห็นไหมครับ
ล้อเล็กๆมันคมไหมคะเนี่ย
ครับ ไม่คมครับ แต่มันแข็ง
นี่มันเป็นโลหะอะไรคะ
เป็นทังสเตนครับ
ทางสเตนที่เขาว่าใช้เพชรตัดเนี่ยไม่ได้ใช้เพชรแล้วเหรอคะ
ก็เพชรก็ใช้ตัดได้นะครับ แต่ในงานอุตสาหกรรมเนี่ยเราใช้ ทังสเตนอลลอยเนี่ยจะสะดวกกว่า แล้วจะได้รอยตัดที่สม่ำเสมอเป็นระยะเวลานาน
เพราะมันเป็นโลหะที่มันแข็งมากๆหรือเปล่าคะ
ๆครับใช่ครับ
ค่ะ นี่ค่ะใบมีดตัดกระจก นิดเดียว
หลักการการตัดกระจกเนี่ยนะครับ เราไม่ได้ตัดกระจกให้มันขาดไปในทีเดียวเหมือนกับเราตัด กระดาษหรือตัดผ้านะครับ
ค่ะ
แต่การ ตัดกระจกเนี่ยคือการทำให้เกิดรอย เล็กๆอยู่บนผิวด้านบนของกระจก
แค่กรีดเบาๆให้มันเป็นรอย
แค่กรีดเบาๆให้เป็นรอยแล้วเราก็จะไปหักมันออก ลองมโนภาพถึงเวลาเราทานช็อกโกแลตที่เป็นแท่งนะครับ
อ๋อ
จะเห็นว่าช็อกโกแลตเนี่ยจะมีรอยบากไว้ เพื่อให้เรา
อ๋อ
snap
ให้หักมันออก
ใช่ มันก็เปราะกระจกนี่มันก็เปราะเหมือนกับช็อกโกแลต
ตอนนี้กระจกที่ออกมาจากรายการผลิตพอผลิตเสร็จก็จะมารวมกันอยู่ที่นี่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ฮะ
เมื่อขึ้นรูปเป็นแผ่นแล้วนะครับ เราก็จะ แยกออกเป็นง่ายๆนะครับ2กลุ่มนะครับ
ครับ
กลุ่มหนึ่งก็คือเราก็จะขายเป็นกระจก ไปเลย
อืม
กับอีกส่วนหนึ่งเนี่ยเอาไปเป็น วัตถุดิบสำหรับกระบวนการผลิตที่จะเพิ่มมูลค่าเพิ่มลงไป
ก็คือว่ากระจกที่ออกมาจากเครื่องตอนแรกมันก็เรียกว่าเป็นแค่กระจกคือเป็นแค่กระจกธรรมดา
เป็นแค่กระจกธรรมดาครับ
คือตอนนี้จะขายก็ได้ จะขาย
ขายก็ได้ครับ
แต่ว่าถ้าสมมติอยากจะเพิ่มมูลค่ามันเราก็เอาสามารถเอาไปเรียกว่าไปแปรรูปอะไรกับมันได้
ไป ใช่ครับเพื่อให้มันใช้งานได้
อ๋อ
ตามวัตถุประสงค์ต่างๆได้ดียิ่งขึ้นนะครับเพราะงั้น
ครับ อืม
เราก็จะมีทางเลือกในการใช้ ให้ตรงตามวัตถุประสงค์ได้ดี
ฉะนั้นเดี๋ยวจากนี้ไปนะครับเราจะตามบรรดาเหล่าวัตถุดิบพวกนี้ไปดูนะครับว่าจากกระจกธรรมดาธรรมดานั้นเขาเอาไปปรับเพิ่มมูลค่ายังไงบ้างนะครับ
จากกระจกโฟลตธรรมดานะคะ ถ้าจะนำไปใช้ก็นำไปใช้ได้เลยค่ะ แต่ว่าความต้องการของมนุษย์ไม่ได้หยุดแค่นั้นค่ะ เพราะฉะนั้นหน้าที่ของคนที่ผลิตกระจกนะคะ ก็ต้องทำการแปรรูปเพื่อสนองความต้องการในการใช้กระจกทุกรูปแบบค่ะ เราคงเริ่มต้นกันที่กระจกที่ใกล้ตัวเราที่สุดที่ทุกคนรู้จักกันดี นั่นก็คือกระจกเงาค่ะ
กระจกเงาหลักๆก็คือเอามาเคลือบด้วยสารเคมีทำให้เกิดการสะท้อนของภาพ
ใช้สารอะไรเคลือบบอกได้ไหมเอ่ย
ตัวนี้เขา เป็น silver เป็นโลหะเงิน
อ๋อเป็นโลหะเงินเหรอคะ
โลหะเงินที่เราใช้ทำเครื่องประดับตัว silver เนี่ยก็เป็นตัวที่จะทำให้เกิดการสะท้อนของภาพ
อ๋อ
จากนั้นเราก็จะเคลือบด้วยสีที่เราเห็นลักษณะเป็นสีแดง
สีแดงๆนี้ใช่ไหมคะ
สีแดงแล้วก็จะมีสีเขียวทับอีกชั้นหนึ่งก็มีสีสองชั้น
อ๋อ การทำกระจกเงานะคะก็คงไม่มีขั้นตอนอะไรที่ยุ่งยากซับซ้อนมากนักใช่ไหมคะแต่เชื่อว่าถ้าพูดถึงกระจกเงาแล้วเนี่ยเรื่องที่ทุกคนอยากจะรู้ก็คือว่าเราจะรู้ได้ยังไงคะว่ากระจกเงาบานที่เราส่องอยู่นั้นเนี่ยมันหลอกเราหรือว่าเรากำลังหลอกตัวเองกันค่ะ กระจกเงาเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ปัญหาที่เคยเจอกระจกมานะคะก็คือว่าบางครั้งเนี่ยส่องแล้วดูอ้วน อันนั้นน่ะเกิดจากอะไรคะ
เวลาเรามองผ่านกระจกเงาเนี่ยเราต้องมองผ่านกระจก
ค่ะ
แล้วก็ให้สะท้อนที่ฟิล์มอย่างเดียว
ค่ะ
ถ้าเกิดตัวกระจกที่เรามาเคลือบเนี่ยมันไม่เรียบหรือว่ามัน หลอมมาไม่เป็นเนื้อเดียวกันเนี่ยมันก็จะทำให้เกิดภาพนั้นเบี้ยว
อ๋อภาพมันก็เพี้ยนไป
ถ้าโค้งนั้นถ้านูนออกมามันก็รูปร่างก็จะ
อ้วน
แคบ
วิธีทดสอบว่ากระจกนั้นจะหลอกหรือไม่หลอกนะคะก็บอกว่าให้ส่องกับอะไรก็ได้ที่เป็นเส้นตรงค่ะอย่างนี้นะคะจะเห็นว่าถ้า เหล็กบนอาคารนี้เป็นเส้นตรงแสดงว่ากระจกไม่หลอกค่ะถ้ากระจกหลอกนะคะเหล็กจะคด เราทดสอบที่บ้านนะคะ อันนี้ไม่หลอกค่ะ นอกจากนี้เรายังมีกระจกมหัศจรรย์อีกชนิดหนึ่งที่อยากให้ดูกันนั่นก็คือกระจกนิรภัยนั่นเองค่ะ ที่ว่านิรภัยเนี่ยมันนิรภัยยังไงคะ
นิรภัยยังไงคือหนึ่งมันมีความแข็งแรงกว่ากระจกปกติ อย่างกระจก temper กระจกนิรภัยเนี่ยแข็งกว่ากระจกปกติประมาณ
อ่า ค่ะ
4-5 เท่านะครับ เพราะนั้นมันถึงสามารถรับแรงกระแทกได้มากกว่ากระจกปกตินะครับ
ค่ะ การทำกระจกนิรภัยนั้นนะคะก็คือการนำกระจกธรรมดาไปอบด้วยอุณหภูมิ 700 องศาเซลเซียส หลังจากนั้นก็ลดอุณหภูมิลงอย่างรวดเร็วโดยการเป่าลมค่ะ ทำให้กระจกธรรมดากลายเป็นกระจกที่มีความแข็งแกร่งขึ้นมาถึง 4 เท่าเลยนะคะ เราเรียกว่ากระจกนิรภัย temper ค่ะ
นี่เสร็จแล้วเหรอคะ
เสร็จแล้วครับเร็วไหมครับ
โอ้กี่นาทีคะเนี่ย
ประมาณ3 นาทีครับ
3 นาทีจากกระจก
ประมาณ
float ธรรมดากลายเป็นกระจก
ครับ
temper
ครับผม
3 นาทีกว่าค่ะ ตอนนี้กลายเป็นกระจกที่พิเศษไปกว่าเดิมค่ะ
ครับ
เดี๋ยวจะทดสอบกันนะคะว่ากระจก float ธรรมดาที่ผ่านการเผาด้วยอุณหภูมิ 700 องศาให้เป็นกระจก temper เนี่ยจะมีความแข็งแรงอย่างที่ว่าหรือเปล่านะคะ วิธีพิสูจน์ก็คือต้องทุบมันค่ะ
มีนี่ครับค้อนครับแล้วก็ไอเนี่ยครับ ลิ่มฮะ
ไม่แตกไม่แตกครับอ๋อนี่แสดงว่านิรภัยจริง
นอกจากการทุบด้วยค้อนแล้ว เรายังทดสอบความแข็งแกร่งของกระจกในรูปแบบที่แรงแล้วก็หนักกว่าด้วยนะคะ ยังไม่พอค่ะ สงสัยว่ายังไม่สะใจทีมงานของเรา พี่เจ้าหน้าที่ก็เลยเพิ่มความรุนแรงขึ้นไปอีกนะคะ ซึ่งก็คือการทดสอบด้วยลูกตุ้มตะกั่วขนาดใหญ่อันนี้ล่ะค่ะ
แล้วเดี๋ยวเหวี่ยงเข้าไปเลยเหรอครับ
ครับเดี๋ยวเราจะหมุนแล้วเราเหวี่ยงเข้าไปบนกระจกครับที่ความสูง 1.2 เมตรจากจุดตรงนี้ครับจุดเริ่มต้น
1.2
เดี๋ยวลองดูได้ฮะเสียงดังสนั่นเลยละครับ
แค่คิดผลิตกระจกให้แข็งแกร่งทนทานก็ยากแล้วนะคะ แต่โรงงานผลิตกระจกยังคิดไกลไปกว่านั้นค่ะ คือคิดไปถึงว่าเมื่อกระจกแตกแล้วมันจะแตกยังไงไม่ให้เกิดอันตรายกับผู้ใช้ อย่างกระจกนิรภัย temper นี่นะคะ เวลาแตกเขาจะแตกเป็นเม็ดข้าวโพดค่ะ ก็จะไม่มีคมแล้วก็ไม่เป็นอันตรายกับใครนะคะ ส่วนกระจกอีกแบบก็คือกระจกกึ่งนิรภัย เวลาแตกก็จะแตกเป็นเส้นเข้าริมกระจก ไม่เป็นเศษกระจกหล่นลงมานะคะ เพราะว่ากระจกทุกแผ่นเนี่ยจะถูกยึดขอบด้วยกรอบอลูมิเนียมค่ะ เมื่อกระจกชนิดนี้แตกนะคะ ก็ยังคงถูกยึดขอบไว้ด้วยกรอบของกระจกค่ะ รับรองไม่หล่นลงมาแน่ๆ กระจกแบบนี้นะคะ เหมาะสำหรับติดบนตึกสูงๆค่ะ กระจกทั้งหมดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกระจกธรรมดาและไม่ธรรมดาก็จะถูกส่งไปเก็บไว้ที่โกดังค่ะ
ที่นี่เป็นโกดังกระจกของที่โรงงานนะครับ
ใช่ครับ
อ๋อที่เมื่อกี้เข้าไปดูที่เห็นในโรงงานที่ผลิตออกมาเนี่ยเขาจะขนมาไว้ที่นี่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แบบไหนขายดีสุดคะ
ส่วนใหญ่แล้วก็ชาดำจะขายดีทั้งหมด
วันวันหนึ่งมีกระจกไปส่งนี่เยอะขนาดไหนพี่
ประมาณโดยเฉลี่ยตอนนี้ประมาณที่ 27-28 เที่ยว
27 28เที่ยว
ของรถบรรทุก
ของรถบรรทุก
แล้ววันนี้เนี่ยจะมีมารับกระจกหรือเปล่าคะ
มีครับ
วันนี้มีใช่ไหมคะ
ครับ
วางอย่างนี้มันไม่มีแบบว่ากระเทือนแตกหรือแบบมีหินมาโดนอะไรอย่างงี้บ้างเหรอครับ
หินนี่คงไม่มีเพราะว่าเดี๋ยวเราจะคลุมผ้าใบชั้นหนึ่ง
เข้าไป
ครับเดี๋ยวเราจะตามกระจกล็อตนี้ไปนะครับว่ากระจกตรงนี้จะไปอยู่ที่ไหนนะครับ
เห็นฉันเห็นว่ามันกว้างใหญ่ ทำยังไง